สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดูดวงความรักประจำเดือนมิถุนายน คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิด สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะจ๊ะ เรามาดูกันก่อนว่าบรรยากาศความรักโดยรวมของชาวมิถุนในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง Chariot จ้ะ Hangman อืม Emperor The Strength Lover อ่า เดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จะมีความอึดอัด เดือนนี้คุณจะสร้างความสร้างปัญหาสร้างความอึดอัดให้คนรักคู่ครองได้พอสมควรนะ ในลักษณะที่เดือนนี้ค่อนข้างจะยึดมั่นในความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดสร้างความอึดอัดให้กับคนรักคู่ครองได้ได้ดีทีเดียวแหละ เดือนนี้จะค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างเยอะ จะต้องให้แฟนทำตามอย่างตัวเองค่อนข้างเยอะ ทำไมเหมือนเมษเลยอะแต่ว่าถามว่าทำไปเพราะอะไร อ๋อ ก็ทำไปเพราะความรักนั่นแหละ อืม อยากจะให้เขาทำเหมือนเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะบังคับแฟนค่อนข้างเยอะทีเดียวเชียวล่ะ อืม แต่ถามว่ามันมีความรักให้กันไหม มันก็มีแหละ แต่มันจะทำให้แฟนคุณอึดอัดค่อนข้างเยอะนะ ในเดือนนี้นะ ก็ให้ระมัดระวังนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิว่าบรรยากาศความรักของคนมีคู่ครองในมิถุนเนี่ยเป็นไง สิบไม้เท้าเหนื่อยไง บังคับ ควีนถือเหรียญ เจ็ดดาบ หกถ้วย มันจะมีการคนที่มีคู่มีแฟนเดือนนี้ระมัดระวังนะ ถ้าจะกลับไปแอบคุยกับคนรักเก่า แฟนเก่า หรือคนคุยเก่าๆเนี่ย คุณจะค่อนข้างเหนื่อย เหนื่อยในการทำอะไร เหนื่อยในการปิดบัง เหนื่อยในการทำงาน เฮ้ย ไม่ให้แฟนรู้อะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะ เออ เดือนนี้ก็ แล้วตัวคุณเองก็จะกลายเป็นบางครั้งบางคราวก็เหมือนจะแบบ ฮึดฮัดใส่แฟนอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าฮึดฮัดเพื่ออะไรกลบเกลื่อน เออก็ระมัดระวังละกันเขาจับไม่ได้ก็ดีแต่ว่าอย่าไปสร้างปัญหาให้กับคนรักคู่ครองคุณเขาไม่ได้รับรู้ไม่ได้รับทราบอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเดือนนี้คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วในลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะแอบทำอะไรลับๆลับหลังแฟนเนี่ยค่อนข้างเยอะตัวคุณเองก็จะเหนื่อยแล้วก็จะหงุดหงิดแล้วก็จะผ่านพะโลมาลงกับแฟนแบบนี้ไม่โอเคนะจ๊ะ อ่ะขอดูหน่อยคนมี คนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อืมมาทีเดียวคู่เลยเหรอ สองถ้วยหนึ่งเหรียญ คิงถือไม้เท้า สามดาบ Temperance คนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้ต้องถามก่อนว่าคุยคนเดียวหรือเปล่า เหมือนกับคุณมีคนคุยมากกว่าหนึ่งเลยแล้วคุณพยายาม หรือคุณอาจจะไปรู้ว่าคนที่คุณคุยเนี่ยเขามีคนมาจีบมาชอบ อะไรแบบเนี้ยแล้วเหมือนกับว่ามันมีความพยายามในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วก็ยื้อแย่งความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันอึดอัดคับข้องใจนะ คุณก็พยายามเวทตัวเองเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะในตรงเนี้ย คุยไปก็อึดอัดใจไปคุยไปก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ใจเรามาหรือเปล่าแต่ก็พยายามประคองให้ตัวเองไปอยู่ในชีวิตเขามากที่สุดก็จะทำให้ค่อนข้างอึดอัดนะมิถุนคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงเนี้ยแต่ถามว่า ดูแล้วเขาก็เหมือนมีใจให้เราแต่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ย บางครั้งบางคราวก็เหมือนเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวอะไรแบบเนี้ยอืมก็จะทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจได้อยู่เหมือนกันนะในเดือนนี้คนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็ ใช้เวลาดูไปก่อนนะอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งมั่นใจไปอย่าเพิ่งตัดสินใจให้หาข้อมูลหาอะไรให้เรียบร้อยก่อน ถ้าคิดว่าไปต่อได้ก็ อืมยังไม่อยากให้ฟันธงตอนนี้ก็คือให้พยายามประคับประคองกันไว้ก่อนละกันนะจ๊ะแต่ว่ามันจะมีความอึดอัดอยู่ในใจไปด้วยนะคะอ่ะทีนี้คนมิถุนที่เป็นคนโสดเป็นยังไงเอ่ยเก้าเหรียญมีความสุขกับเงินมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ The Sun ค่ะ ห้าไม้ห้าดาบ สองเหรียญ Judgment อืมคนที่เป็นคนโสดตอนนี้เหมือนกับ ทะเลาะกับตัวเองว่า จะยังไงดีจะอยู่เป็นโสดแบบนี้ไปก่อนหรือว่าจะมีคู่ใจหนึ่งก็อยากโสดใจหนึ่งก็อยากมีคู่เหมือนช่วงนี้คนลัคนาราศีมิถุนน่ะ แบ่งรับแบ่งสู้ ว่า มีคนมาจีบแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะ มีดีไหม ในบางคนก็รู้สึกว่าโสดแบบนี้ดีอยู่แล้วแต่บางมุมก็รู้สึกว่าอยากมีใครสักคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเดือนเนี้ยคนที่เป็นคนโสดในลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะค่อนข้างแบบเหมือนเป็นไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าเออจะมีดีหรือไม่ดีมีแล้วมันก็ไม่โอเคเอ๊ะแต่แบบอยู่คนเดียวฉันก็รู้สึกเหงาเอ๊ะแต่อยู่อย่างนี้ฉันก็โอเคอยู่กลับไปนั่งคิดก่อนไปตั้งสติก่อนนะคะถ้าตอนนี้มันยังไม่มีใครแล้วเรามีความสุขก็อยู่กับตัวเองไปก่อนแต่ถ้าใครเข้ามาแล้วทำให้เราเป็นทุกข์ก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินออกไปนะคะสำหรับลัคนาราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนนี้เนาะอ่ะขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ อืม เดือนนี้เขาก็บอกว่า ทำอะไรก็อย่าเพิ่งมั่นใจทุกๆอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พยายาม เวทไว้ก่อนว่ามัน ห้าสิบห้าสิบ มันจะดีไม่ดีอะไรแบบนี้แล้วก็พยายามหาคนที่เขามีประสบการณ์คุยแนะนำไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเพราะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับปวดหัวเหนื่อยเครียดอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ทำอะไรก็ให้กึ่งๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งเต็มที่ไม่ว่าจะกับแฟนกับคนรักเก่าหรือคนคุยหรือว่าโสดก็คือให้ตั้งสติก่อนว่าอืมทุกอย่างมันมันมีทั้งบวกและลบมันไม่ได้ ลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันไม่ได้บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ ถ้าแนะนำมุ่งหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะคะเรื่องความรักบางครั้งนะตอนนี้ถ้ามันยังไม่แน่นอนก็อย่าเพิ่งไปทุ่มกับมันมากนะคะอ่ะก็เป็นคำแนะนำโดยรวมของลัคนาราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนนะคะเดือนหน้าเป็นยังไงก็ค่อยกลับมาว่ากันวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ